มาข้อที่ 12 เนาะ อ่ะเราเห็นกันไปแล้วว่าเอ้ยครูทำแต่ส่วนบนส่วนบน แล้วข้างล่างมันไม่เปลี่ยนแปลงไงเราจะมาดูโจทย์ที่ส่วนบนไม่เปลี่ยนแต่ส่วนล่างเปลี่ยนกันบ้างทำไงเนาะแล้วก็เขียนเป็นแบบนี้แล้วกัน แล้วก็จะเขียนเป็นกรัมต่อนี้เลย บิดมันมานิดนึงเนาะแล้วก็แยกทำทีละส่วน ทีนี้จะเป็นส่วนล่างเนาะ ใช่ไหม ส่วนล่างทำอย่างไรล่ะ50เราก็จะเขียนเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ นี่เนาะ เพื่อให้ความชัดเจนขึ้นครูจะเขียนเศษส่วนให้มันมากขึ้นอย่างนี้ให้คลุมทุกตัวเลยเห็นไหม นี้ข้างล่างมันเป็นเมตรใช่ไหมครับเราต้องการให้เป็นมิลลิเมตรเนาะ มิลลิเมตรในการทำเป็นมิลลิเมตร ไม่มีเอ้าครูครับไม่มีแล้วมันจะยังไงไม่มีนะครับเปลี่ยนเสร็จเหมือนมันมีเลขหนึ่งอยู่ตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมฮะ ขีดเส้นมา1ใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นกรัมเหมือนเดิมอันนี้ก็จะเป็น เมตรเหมือนเดิมเนาะทำให้เป็นมิลลิเมตรเราต้องคูณ10ยกกำลังลบ3แต่เราต้องคูณ10ยกกำลัง3ไปด้วยเนาะให้มันตัดกัน เห็นไหม ทำไงต่อล่ะ แล้วก็ จัดรูปนิดหนึ่งเนาะก็เป็น50ส่วน10 1คูณ10ยกกำลัง อะไร3ใช่ป่ะเพราะว่าอะไรเอาคูณ10ยกกำลังลบ3หายไปไหนมันก็จะกลายมาเป็นมิลลิอยู่หน้าเมตรอยู่ตรงนี้เนาะ โอเคไหม ตัวนี้มาเป็นตัวนี้เนาะ เท่ากับ ใช้วิธีการทางคณิตศาสตร์ ย้ายมันขึ้นมาข้างบน เรียกชี้กำลังติดลบเนาะ กรัมต่อมิลลิเมตร ทำให้เป็นสัญกรณ์นิดนึงก็จะเป็น5คูณ10ยกกำลัง ลบเท่าไหร่2กรัมต่อมิลลิเมตร easy ไหมเสร็จแล้วเนาะโอเค